คลิปนี้ผมจะมาสอนทำโปรเจกต์นาฬิกาดิจิตอลโดยใช้จอแสดงผล OLED ร่วมกับบอร์ด esp8266 นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับ ก่อนเริ่มคลิปผมขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ เสียงบรรยายที่ได้ยินเป็นเสียงที่ถูกสร้างจาก AI เสียงอาจจะไม่เหมือนคนจริงนัก แต่เนื้อหาและทุกคำอธิบาย ผมเป็นคนเขียนและเรียบเรียงเองทั้งหมด เสียง AI เป็นแค่ตัวช่วยถ่ายทอดแทนผมเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีแค่ 2 ส่วนหลักๆ คือบอร์ด ESP8266 และจอแสดงผล OLED ตัวนี้ผมใช้เป็นแบบ I2C ขนาด 1.3 นิ้วนะครับ ในการต่อวงจรผมจะต่อลงบน protoboard โดยใช้สายจ้ำต่อตามวงจรที่แสดงอยู่นี้นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วเราก็จะได้วงจรที่มีหน้าตาตามที่แสดงในรูปขั้นตอนต่อไปให้ทำการเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมาเพื่อติดตั้งไลบรารีก่อนนะครับ โดยก่อนที่จะทำการติดตั้งไลบรารีให้เราทำการเพิ่มบอร์ด ESP8266 เข้าไปในโปรแกรม Arduino ก่อน สามารถตรวจสอบโดยการคลิกไปที่ Tool เลื่อนลงมาแล้วเลือกบอร์ด จากนั้นเลือก ESP8266 แล้วเลือก nodemcu 1.0 ตัวนี้ หากโปรแกรมของเราสามารถเลือกได้ก็แสดงว่าเราได้ทำการเพิ่มบอร์ดเข้าไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถเลือกแบบนี้ได้ก็ให้ทำการเพิ่มบอร์ด ESP8266 เข้าไปก่อน ผมเคยทำคลิปไว้ในช่องของผม สามารถเข้าไปดูได้ หรือจะค้นหาจาก Google ค้นหาคำว่าการเพิ่มบอร์ด ESP8266 ในโปรแกรม Arduino ประมาณนี้ก็น่าจะมีคำแนะนำให้ทำตามอยู่นะครับ ต่อไปก็ให้ทำการติดตั้งไลบรารีที่ต้องใช้งานในโปรเจกต์ก่อน โดยคลิกไปที่ Sketch เลือก Include Library จากนั้นเลือก Manage Library แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Adafruit GFX แบบนี้นะครับ ทำการติดตั้ง Library แล้วก็กดปุ่ม Install All ตรงนี้ได้เลย เพื่อติดตั้ง Dependency ของ Library ตัวนี้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้ง Library ตัวต่อไป โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า Adafruit SH110X แบบนี้ ทำการติดตั้ง Library แล้วก็กดปุ่ม Install All ตรงนี้ได้เลย เพื่อติดตั้ง Dependency ของ Library ตัวนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดโค้ดขึ้นมา โดยโค้ดตัวนี้ผมจะแชร์ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป โค้ดจะมีชื่อว่า OLED Clock แบบนี้นะครับ เลื่อนลงมาดูโค้ดก็จะเขียนไว้ประมาณนี้ ก็จะมีอยู่ 2 บรรทัดในโค้ดที่เราต้องทำการแก้ไขให้เป็นข้อมูลของเราเองก่อนอัปโหลด นั่นก็คือส่วนของชื่อและรหัส Wi-Fi ตรงนี้ ก็ให้ใส่ชื่อและรหัส Wi-Fi ที่เราต้องการให้บอทของเรานั้นเชื่อมต่อ เพื่อที่จะอ่านเวลาจาก NTP Server ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นก็เสียบสาย USB เพื่อเชื่อมต่อบอร์ดเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็คลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น nodemcu 1.0 แล้วก็เลือก COM port ให้ตรง เสร็จแล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Upload นะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วบอร์ดก็จะเริ่มทำงานโดยการแสดงโลโก้ของช่องของผมก่อน จากนั้นจึงจะแสดงเวลาขึ้นมา จะเห็นว่าเวลาตอนนี้คือ 10นาฬิกา40 นาที ซึ่งตรงกันกับเวลาบนคอมพิวเตอร์ของผม แต่เวลาที่แสดงบนจอ display นั้นเป็นการดึงมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ หมายความว่าเราสามารถถอดสาย USB ออกจากคอมพิวเตอร์และจ่ายไฟให้บอร์ดของเราผ่านอะแดปเตอร์แทนได้เลยนะครับ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตให้บอร์ดได้เชื่อมต่อ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถแสดงเวลาให้ตรงกับเวลาปัจจุบันได้แล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำนาฬิกาดิจิตอลหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ